วันนี้ เป็นเรื่องฮือฮากันในสังคมสื่อออนไลน์ ที่ ทนายท่านหนึ่งออกมา เปิดโปง เรื่องส่วย ของตำรวจนะครับ ใช่ท่านทนายตั้มออกมา เปิดโปงเรื่องส่วยนะครับในวันพรุ่งนี้ทนายตั้มก็จะเดินทางไปแจ้งความเพื่อ ให้ดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ไปเก็บส่วยเขาที่ กองบังคับการปราบปราม ทุจริตปราบปรามการทุจริตคือปปป.นะฮะปปป.ที่ ท่านพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วหรือบิ๊กเต่าเคยเป็นผู้บังคับการอยู่แต่ตอนนี้ท่านจรูญเกียรติปานแก้วขึ้นไปเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางแล้วนะครับ ผมว่า ไปแจ้งเลยครับ มันก็เป็นความผิดความชั่วของตัวบุคคลใน สังคมตำรวจนะครับ ผมฟังแล้วผมเชื่อทนายตั้มนะครับว่า เป็นเรื่องจริงนะครับเป็นเรื่องจริง ผมฟังดูนะครับฟังดูนะฮะ เนื่องจากผมเคยมีประสบการณ์ถูกกระทำมาเกี่ยวกับเรื่องส่วยนี่นะครับ นอกจากแจ้งความดำเนินคดีอาญาแล้วทนายตั้มก็จะมาร้องที่คณะกรรมการพิจารณา เรื่องร้องเรียนตำรวจได้นะครับเดินทางไปที่ประธานผมก็ได้ครับท่านพลตำรวจโทสรศักดิ์เย็นเปรมนะฮะ เพื่อจะให้คณะกรรมการผมที่เป็นคนนอกเนี่ยเข้าไปไต่สวนเรื่องนี้ ใครทำผิดก็จะได้ดำเนินการ ลงโทษทางวินัยไปให้หมดนะครับ ดีครับเอาออกมาเปิดเผยให้ตำรวจที่มันทำผิดทำชั่วอย่างนี้ จะได้ ถูกไล่ออกไปให้หมดสักที นะครับ ผมเห็นด้วยครับ เห็นด้วย ไอ้พวกห่านี่ไม่ทำงานแล้วครับเดินเก็บส่วยอย่างเดียวเลย นะครับไอ้พวกตำรวจเก็บส่วยนี่มันไม่ทำงานแล้วครับมันไม่จับใครแล้วครับจะรู้จักผู้ประกอบการไปแล้วก็เก็บส่วย สาเหตุที่มันมี power ไปเก็บส่วยได้เพราะว่านายมันให้อำนาจไง ใครจะรู้จักกับนายมันก็ให้ติดต่อกับเด็กคนนี้นะครับ มันก็เลยเกิด จ่าหรือในดาบ ใหญ่กว่าในพล นะครับ ท่านคงสงสัยว่าอ้าวแล้วทำไม คือ มันปัญหามาจากคำสั่งของสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ ถ้ายกเลิกคำสั่งนี้ไปเนี่ยไอ้ปัญหาตรงนี้ก็จะเบาบางลง เนื่องจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเคยออกคำสั่งเขาไว้ว่า ถ้าต่างหน่วยเข้ามาจับกุม อบายมุข บ่อนซ่องหวย ในพื้นที่ จะต้องลงโทษเจ้าของพื้นที่ ผู้บังคับบัญชาสั่งเขาไว้อย่างนี้ คำสั่งนี้นะครับ คือ ถ้ามี การกระทำความผิดเช่นมีเปิดบ่อนอยู่ในพื้นที่ อำเภอใดอำเภอหนึ่ง ไอ้ตำรวจพื้นที่รับสวยตำรวจกับฝ่ายปกครองรับสวย ก็ปรากฏว่าต่างหน่วยนี่ก็คือกองบังคับการ ทานผมแป๊บนะฮะ ต่างหน่วยมาจับเนี่ย ก็จะโดนลงโทษ ต่างหน่วยถ้ากองบังคับการหรือกองบัญชาการเนี่ยยังถือว่าหน่วยเดียวกันคือสังกัดตำรวจภูธรด้วยกันนะครับ แต่ต่างหน่วยนี่คือกองบัญชาการสอบสวนกลาง คือกองปราบ เดิมเลยเนี่ยใครจะเปิดบ่อนเนี่ย มันจะต้องเคลียร์ทุกหน่วยครับที่มีอำนาจจับกุม ที่มีอำนาจจับกุม บางทีมันก็ไม่เคลียร์ครับแอบเปิดนะฮะถ้าเป็นบ่อนเล็กๆบ่อนขนาดกลางขนาดเล็กมันก็ไม่ไปเคลียร์แล้วครับ ไอ้พวกมาหาข่าวนี่คือไอ้พวกเดินเก็บเงินไอ้พวกนี้จะรู้ข้อมูล มันจะถามพวกกลุ่มคนเล่นด้วยกันว่ามีบ่อนตรงไหนบ้างมีเล่นตรงไหนบ้างนะครับมาแล้วมันจะเข้าไปคุยเจรจา เก็บเงิน ถ้าเขาไม่ยอมจ่ายเงินมันก็ไปรายงานนายมันคือสารวัตร ที่รับผิดชอบ สังกัดกองปราบ ไอ้สารวัตรนั่นก็จะเอากำลังมาจับ พอกองปราบไปจับต่างหน่วยไปจับ ผู้บังคับบัญชาต้นสังกัดคือผู้บัญชาการก็ต้องย้ายห้าเสือ คือผู้กำกับรองปรองสสารวัตรสืบ และไอ้จ่าที่ไปนี่ใหญ่นะครับ ถ้าจ่ายไปกับมันแล้วเนี่ย ไอ้หน่วยนั้นก็จะไม่มาจับ นะที่ทนายตั้มพูดนะครับ ผมเล่าย้อนอดีตไป เมื่อปี 2533 ผมได้รับแต่งตั้งจาก ท่านผู้ว่าคงศักดิ์ ลิ่วมโนมนให้ย้ายจากสารวัตรงานสอบสวน กองกำกับการ ตำรวจภูธรกาญจนบุรีเขต 2ไปเป็นสารวัตรเดี่ยว เป็นสารวัตรกิ่งอำเภอด่านมะขามเตี้ย เมื่อวันที่ 1 เมษายน 2533 ผมเดินทางไปนี่ สถานที่ทำการผมยังไม่มี คำสั่งมาเดี่ยวๆให้ผมพันตำรวจตรีเรวัช กลิ่นเกษรไปดำรงตำแหน่งสารวัตรกิ่งอำเภอด่านมะขามเตี้ยนะครับเป็นหัวหน้าโรงพักใหญ่คนเดียวเลย ลูกน้องไม่มีสักคนหนึ่ง นะครับ ผมก็ต้องไปหาสถานที่ทำการผม ทางกิ่งอำเภอเขาก็ไปขออาศัยอาคารไม้ของโรงเรียนด่านมะขามเตี้ยอาคารหนึ่งตั้งเป็นที่ทำการกิ่งนะครับ ส่วนราชการก็ต้องไปป่าไม้อำเภอสรรพากร ตั้งแต่ผมตำรวจเนี่ยผมก็หาสถานที่ไม่ได้ทางกิ่งอำเภอเขาก็ไม่ได้ขอสถานที่ไว้เผื่อผมด้วย ผมก็มองไปที่วัดด่านมะขามเตี้ย จะไปอาศัยใต้ถุนศาลา วัดด่านมะขามเตี้ยซึ่งเป็น ศาลาไม้ยกใต้ถุนสูงนะครับ จะไปเช่าห้องแถวในตัวตลาดมันยังไม่มีความเจริญครับ ห้องแถวในตัวตลาดก็มีไม่กี่ห้องแถวนะครับ ต่อมาเขาก็ส่งกำลังตำรวจไปช่วยผม นะครับไปช่วยราชการนะครับ เพราะมันตั้งกลางปีไง ยังย้ายใครไปไม่ได้ก็มีคำสั่งให้ รองสารวัตรไปช่วยผมเนี่ย2 คนแล้วก็ ตำรวจชั้นประทวนอีกประมาณ30คนเอาอย่างที่แต่ละโรงพักเขาไม่เอานะครับที่กาญบุรีเขาเอาไม่ไหวแล้วเกเรเกตุงกันนะครับ ให้ไปอยู่กับผม ด่านมะขามเตี้ยยังไม่มีโทรศัพท์ใช้นะครับ มีร้านอาหารก็ร้านตะเบิ้ม อยู่ตรงทางขึ้น ข้างๆโรงพัก ผมก็ไปอาศัยไอ้ศาลาอพปล ที่ชาวบ้านนั่งรอรถโดยสาร รถเมล์เวลาจะเข้ามาในตัวเมือง ไปขอศาลาตรงนั้นนะครับ แล้วก็ไปซื้ออิฐบล็อกมา 2,000 ก้อน ต่อซ้ายต่อขวาขวาด ใบไม้ที่หล่นทับถมกันอยู่ตรงนั้น ห้องควบคุมก็ยังไม่มี ต้องไปซื้อเหล็กเส้นมาออกเหมือนกรงหมา ตั้งไว้หลัง ศาลาอพปร ทำนอกจากร้านอาหารของตาเบิ้มที่ขายอาหารแล้วเนี่ย มันก็มีร้านขายอาหารตามสั่งอยู่นะครับ ของป้าขา ร้านนี้เนี่ย มีเด็กเสิร์ฟอยู่2 คน เด็กเสิร์ฟเนี่ยเป็นเด็กผู้หญิงอายุก็ประมาณ 20-30 แล้ว นะครับ ก็ปรากฏว่า มี ตำรวจกองปราบ นะครับ ชื่อจ่าเบน สาเหตุที่ชื่อจ่าเบนชื่อจริงมันชื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่มันขับรถเบนซ์มา ชาวบ้านเลยเรียกจ่าเบน ไอ้จ่าเบนนี่ เป็นคนที่ผู้กำกับหรือสารวัตรที่กองปราบเนี่ยไว้วางใจ รับสัมปทานมาว่า ในเขตพื้นที่ภาค 7เนี่ย วันที่1ไม่เกินวันที่5ผมส่งท่าน เดือนละเท่านี้ นะครับ เช่นมันเหมามา1 ล้านบาท2 ล้านบาท3 ล้านบาทมันก็มาโขกเอากับพื้นที่ต่างๆแล้วแต่มันจะตั้งราคา ได้กำไรมันก็เอาไป นะครับ ชื่อเสียงโด่งดังมากตำรวจภาค 7รู้จักดีทุกคนครับจ่าเบน มันมากินอาหาร ตามสั่งที่นี่ นะครับ กินอาหารตามสั่งที่นี่ แล้วก็มาชอบเด็กเสิร์ฟ นะครับมาชอบเด็กเสิร์ฟ แล้วก็ไปได้เสียกับเด็กเสิร์ฟ แล้วก็ให้ตังเด็กเสิร์ฟไป500 บาท ไอ้เด็กเสิร์ฟเนี่ยมันก็คงนอนกับแขกไปด้วยนะครับ2 คนนะครับทั้งอำเภอมีเด็กเสิร์ฟผู้หญิง2 คนนะครับ ตรงกลอนโดก็มีความเจริญหน่อยแต่ว่ามีแต่ร้านขายข้าวแกงนะครับแต่ในตัวกิ่งอำเภอด่านมะขามเตี้ยมีร้านอาหารของป้าขาเนี่ยครับ มันไปนอนกับเด็กแล้วก็ให้เดินตังเด็กไป500แล้วมันก็ไปคุยกับป้าขาว่าร้านป้าขาเนี่ย เปิดให้มีการค้าประเวณีนะ เปิดให้มีการค้าประเวณี แล้วมันก็เรียกเก็บเงินป้าขาเดือนละ 2,000 บาท ป้าขาก็ ให้มันไป 2,000 บาท ผมไม่รู้เรื่องครับ ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ไม่มีรายได้อะไรเลยก็ผมเป็นสารวัตรกิ่งอำเภอด่านมะขามเตี้ยผมไม่มีรายได้สักบาทหนึ่ง กินอาหารเนี่ย สมัยนั้นคนด่านมะขามเตี้ยเนี่ยรวยมาก ไม่มีรายได้อะไรไม่ได้ไปเก็บสวยใครโดยสันดานผมก็ไม่ไปเก็บสวยชาวบ้านอยู่แล้ว ชาวบ้านด่านมะขามเตี้ยรู้ดี นะครับ ไอ้เฮียจ่าเบ้นเนี่ยมันมา เก็บไปเดือนที่แล้วจากป้าขาไป 2,000 พอเดือนต่อไปมันจะเพิ่มเป็น 5,000 บาท ป้าขาบอกฉันมีเด็กเสิร์ฟแค่2 คน และเด็กมันจะไปได้ไปเสียกับแขกเนี่ย มันก็ไปเอาการตามป่ามันโรงแรมก็ไม่มี ท่านจะมาเก็บเงินอะไรป้าขาก็เลยไม่ให้ ไม่ให้มันก็เลยพาพวกมันมาจับครับ มาจับเด็ก2 คนเนี่ยครับ ในข้อหาเต็ดเตร่การค้าประเวณี ใช่ 5,000 เยอะมากเงินเดือนผมเวลานั้นก็ 5,700 กว่าๆเท่านั้นเองนะครับ มันจังไรมากนะไอ้จ่าเบ้นเนี่ย นะครับ พอต่างหน่วยมาจับเขาก็รายงานผมต้องรายงานเหตุด่วนไป ว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบ เข้ามาจับกลุ่มเต็ดเตร่ค้าประเวณีในพื้นที่ ได้ผู้หญิงไป2 คน ท่านพันเอกพันลบลุ่งสัมพันธ์ เป็น รองผู้บังคับการหัวหน้าตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีเลวานั้นก็จะตั้งกรรมการสอบสวนทางวินัยผม ว่าปล่อยปละละเลยให้มีการเต็ดเตร่ค้าประเวณี ผมต้องทำรายงานชี้แจง